สวัสดีครับ ตอนนี้จะพามาดูวิธีการฝึก จากพื้นฐานส่วนบุคคลโดยที่ไม่ไม่ใช้เชือก รอบนี้เราจะมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สำคัญแล้วก็อยากจะ ให้ผู้ฝึกสอนทุกๆโรงเรียนนะครับทุกๆชมรมเนี่ย ได้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับทางศูนย์ฝึกเนี่ยพอเราเผยแพร่ไปเยอะแยะเขาเรียกว่าการฝึกด้วยเครื่องฝึกดึงรางเดี่ยวจะเป็นใช้สำหรับการฝึกส่วนบุคคล การฝึกคู่ การฝึกเป็นกลุ่มย่อยใช้ในการฝึกทักษะอื่นๆเช่นการล้ม ลุกการลงสู่พื้นการลุกขึ้นตั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของมันก็จะเป็นลักษณะของรอกซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะรอกตัวบนเนี่ยจะเป็นคู่เป็นคานที่ดึงน้ำหนักขึ้นนะครับส่วนรอกตัวล่างเนี่ยนะครับเมื่อดึงลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยรอกตัวนี้จะเป็นตัวที่ดึงน้ำหนักไปข้างหน้าและดึงน้ำหนักกลับไปข้างหลังไอ้ตัวที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะผู้ฝึกสอนสามารถที่นำไปประยุกต์ โดยใช้ พิงกับคานต่างๆนะครับซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรที่มันเยอะยากเลยนะครับเพียงแต่ใช้อย่างนี้ปุ๊บนักกีฬาก็จะได้ฝึกตามน้ำหนักความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอย่างอย่างเครื่องที่เห็นเนี่ย ก็ตัวผมเองเนี่ยประยุกต์มานะครับจากการฝึกที่ใกล้เคียงบางโรงเรียนไม่มีคานอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้เหล็กกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็หาจุดศูนย์กลางของน้ำหนักที่กดลงเพื่อไม่ให้คานพลิกล้มมานะครับอ้าวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคที่สำคัญก่อนนะครับเชิญเลยครับเอาล็อกไว้ลูกล็อกไว้ อย่างอย่างอย่างผู้เล่นตัวเนี้ย นะครับ อ่าอย่างผู้เล่นตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ อ่าการจับเชือกเหมือนกันเห็นไหมครับมุมต่างๆเหมือนกันเท้าเหมือนกัน ผู้ฝึกสอนจะต้องพลิกดูว่าเขาใช้น้ำหนักตัวหรือไม่ใช้ถ้าใช้น้ำหนักตัวเท้าจะพลิกได้ง่ายหนูใช้น้ำหนักตัวลูก เออใช้น้ำหนักตัวลูกใช้น้ำหนักตัวใช้น้ำหนักตัวอ่าวางเท้าเฉยๆข้างเดียวอันนี้ผู้ฝึกสอนจะรู้ใช้น้ำหนักตัวแล้วแต่ถ้าไม่ใช้สังเกตเท้า พลิกไม่ได้นะครับน้ำหนักที่เดินมานะอ้าวเดี๋ยวมาดูด้านข้างการเดินน้ำหนักครับ อ่าเตรียมออกเตรียมออกพร้อมกันสามคนเลยในขณะที่ฝึกเนี่ยเราสามารถที่จะทำรางได้กี่อันก็ได้นะครับเราก็ใช้ฝึกพร้อมกันในขณะเดียวกันฝึกทั้งผู้เล่นตัวใน ตัวในคือตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เขาเรียกว่าผู้ผู้เล่นตำแหน่งลุก นะถ้าถ้าเป็นระดับสูงขึ้นตัวที่ห้า หก เจ็ดอันนี้คือผู้เล่นผู้เล่นตำแหน่งรับ นะครับพร้อมที่จะรับแรงจากตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สี่ส่วนผู้เล่นตัวที่แปดเป็นผู้คัดท้ายซึ่งจะประคองน้ำหนักทั้งหมด เห็นไหมครับ อันนี้มือขวาที่ถนัด มือซ้ายจะคอยดึงเชือกเพื่อล็อก ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับน้ำหนักที่ใช้ก็จะมากกว่าคนอื่นอ้าวล็อก พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็จะดูแล้วเห็นไหมครับผู้เล่นทั้งหมดทั้งสี่คนก็จะฝึกได้พร้อมกัน หรืออาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ นะก็อย่างที่ป้ายบอกนะครับเด็กนักเรียนจะรู้ผู้เรียนได้ร่วมกันออกแรงแต่ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ย พร้อมเพรียงในการลุกแบบบุคคลแบบคู่และฝึกย่อยอย่างที่ผมได้แจ้งให้ทราบแล้วก็สามารถฝึกความแข็งแรงความอดทนนะครับในการดึงน้ำหนัก แล้วก็รวมทั้งทักษะอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้คือการฝึก ทักษะส่วนบุคคลที่กับเครื่องฝึกดึงรางเดี่ยวเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องฝึกดึงรางใหญ่รางรวมน้ำหนักนะครับซึ่ง ก็ได้เผยแพร่ไปกับให้หลายๆโรงเรียนที่นำไปประยุกต์ใช้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับเชิญครับ เรามาเข้าสู่ การฝึกเป็นทีมทีนี้เนี่ย สิ่งที่ช่วยในการฝึกเป็นทีมนอกเหนือจากการดึงกับบุคคลคือดึงกับทีมทั้งสองทีมเนี่ยก็คือเครื่องฝึกดึงรางใหญ่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันกับเครื่องฝึกดึงรางเดี่ยวแต่จะรับน้ำหนักได้มากกว่า นะครับน้ำหนักที่ใช้เนี่ยตั้งแต่หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย จนถึงเป็นตัน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่วิทยาศาสตร์การกีฬาว่าเราต้องรู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการดึง หนึ่ง อาร์ เอ็ม เท่าไหร่จากนั้นเรามาคำนวณว่าน้ำหนักทีมห้าร้อยหกสิบ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หรือ หนึ่งจุดสี่ เท่าของห้าร้อยหกสิบคูณเข้าไปเด็กก็จะได้ฝึกตามนั้นนะครับการเครื่องฝึกดึงรางใหญ่เนี่ย มันก็จะช่วยพัฒนาเทคนิคทุกเรื่องนะครับเราจะรู้รู้ตำแหน่งของผู้เล่นเดี๋ยวจะทำให้สาธิตให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราดูกันเลยครับอ้าวลง ลักษณะของกีฬาชักเขย่อจะสังเกตนะครับผู้เล่นตัวหลังจะต้องลงก่อน เหตุผลเดียวคือเชือกจะตึง นะครับผู้ช่วยตัวหลังก็คือเป็นตัวที่จะอาวุโสที่สุดจะยืมคุมน้องนะตำแหน่งตัวหลังจะดูผู้ช่วยโค้ชจะอยู่ด้านหน้าเพื่อให้เห็นลักษณะของจะมีผู้เล่นตัวใดตัวหนึ่งที่ พลิกซ้ายพลิกขวาเกินเพราะงั้นเดี๋ยวจะสังเกตดูแนวเชือกนะครับถ่ายแนวเชือกเลยครับ เห็นไหมครับ ผู้เล่นทั้งหมดจะต้องพร้อมกันหมดเป็นแนวเดียวกันจะไม่มี ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งออกมา การให้จังหวะเป็นสิ่งที่สำคัญ ในกีฬาชักเขย่อเนี่ยนะครับ ถ้าไม่นับไม่มีเสียง นะครับการเหยียดเท้าการออกแรงก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมครับทักษะจะมาแล้ว การเหยียดเท้าการออกแรงก็พร้อมเพรียงนะครับการดึงการแม้กระทั่งการวางตำแหน่งของลำตัวที่สัมพันธ์กับน้ำหนักน้ำหนักเชือกนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นวอร์มเป็นการวอร์มน้ำหนักเหล็กธรรมดานะครับเหล็กที่ท่านเห็นเนี่ย ก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักเหล็กที่วอร์มพื้นๆนะครับสังเกตแนวเชือก ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยจะต้องรักษาระดับเชือก นะตัวที่มีบทบาทที่สุดตอนนี้คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนบน ซึ่งจะเป็นตัวที่รักษาระดับคุณภาพ รักษาแนว แรงนะครับเอาคืน นะครับไม่ว่าการคืนก็ต้องพร้อมเพรียงนะครับเท้าจะก้าวอย่างพร้อมเพรียง นะครับผู้เล่นจะต้องก้าวเท้าอย่างพร้อมเพรียงให้จังหวะกัน นะครับเห็นไหมครับจะพร้อมเพรียงกัน คุณสมบัติหนึ่งที่ แจ้งให้ทราบนะครับ ผู้ฝึกสอนจะต้องเรียงน้ำหนักจากผู้เล่นที่สูงที่สุดหนักที่สุด ไล่ลงมาหาผู้เล่นที่ น้ำหนักน้อยที่สุดเบาที่สุดแต่ผู้เล่นแต่ละตำแหน่งจะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตและก็เรียนรู้ทางศูนย์ฝึกกีฬาชักเย่อทีมชาติไทยนะครับโดยสมาคมกีฬาชักเย่อเนี่ยก็ยินดีที่จะต้อนรับผู้ฝึกสอนผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ